เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีช่างซ่อมแอร์เขามาซ่อมแอร์ที่บ้านผม แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมาถามแม่ผมว่าเจ๊เจ๊บ้านหลังนี้มีดาราด้วยเหรอ <laughs> แต่ว่าแม่ผมเขาก็แบบฉลาดตอบมาก
แม่ตอบว่า
แม่ตอบว่าอ๋อหลานอ๋อหลาน
คนแบบไหนที่พี่บอมรู้สึกว่าแบบดึงดูดมาเป็นแบบเป็นคนนี้แหละเป็นเพื่อนสนิทเราคนนี้คือแบบอ๋อเราอยู่กับคนแบบนี้ได้
อื
เออ
มไปเข้าวัดไหมไปแบบไปร้านคาเฟ่ไหมแนวแนวนี้หมดเลย
นี่นี่นี่เป็นการเอ้ยเปลี่ยนเสียงก่อน นี่เป็นการทำให้บอมชนะหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะคะ
อันนี้ทำให้บอมชนะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เย้ อืมผมรู้สึกขอบคุณทุกๆคนเลยที่คิดถึงผมแล้วก็อยากเห็นผมแบบไปได้ดีในวงการบันเทิง
Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่ง สวัสดีค่ะอยู่กับปิวอีกครั้งในรายการ Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่งค่ะ รายการของสาวเหงาที่อยากจะมีเพื่อนมาเมาที่บ้านนะคะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เรามีหนุ่มน้อยหน้าตาดีคือแบบยิ้มทีอะต้องมีคนละลายไปเลยอะไม่ให้รอช้าทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยดีกว่ากับช่วงน็อกน็อกขอขอซา มาแล้วหรือยัง
น็อกน็อกน็อก
น็อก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 
สวัสดีครับพี่ปิว
ดิฉันอยู่ทางนี้พี่บอม
อ้าว
พี่บอมกรรมการ
โอ้ อยู่นี่นี่เองสวัสดีครับพี่ปิวโอ้ยเอาไม่ใช
ทาง่นี้อ่าสวัสัดีค่ะ
อ่าสวัสดีคร บสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับน้องบอมธนวัฒน์ค่ะ
บ เย้ วู้ ครับผมสวัสดีครับผมบอมธนวัฒน์นะครับ เอ เค เอ บอมมุครับผม
อ่า ต้องบอกก่อนว่าเวลามาบ้านพิวเนี่ยมันไม่ได้มาแค่แบบเราจะพูดคุยกันอย่างเดียวเรามาบางทีธรรมเนียมของบ้านนี้คือต้องมีของติดไม้ติดมือมาเอออยากรู้ว่าแบบมีขอ้งอะไรมาแบบมาให้มาอวดมาโชว์มาแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออมีไหมวันนี้
โอ อืมโอ้โอ้อืมอืมอืมอ่า แน่นอนครับผมขนมาจากบ้านเลย
ขนมากี่คันรถ
ก็ไม่เยอะมากครับผมถ้างั้นขอเชิญมาเลยดีกว่าครับผม
อ่าอุ๊ยน่ารักมาก
นี่พาน้องมาด้วยพาน้องมาด้วย
น่ารักมาก
น้องผมเองนี่
โอ้ย
<laughs>
โอ้โห
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่โอ้โหอันนี้กี่คันรถของจริง
เอามาไม่กี่อย่างครับไม่กี่อย่างให้แบบว่าสมฐานะบ้านพี่ปิวนิดน
โอ้ อ่ะเธอ โอ้โห
ึง
นี่คือน้องบอมแบมโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
สิ่งที่ผมจะมาอวดในวันนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่แฟนคลับเนี่ยเขามอบให้กับผมนั่นเอง
อ๋อ
ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเนี่ยมีอีกเยอะเลยเพราะว่าผมได้ของจากแฟนคลับเยอะมากๆ
อ๋อ
แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นแค่แบบส่วนเล็กนิดเดียวเองที่จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูใช่
น้ำจิ้ม เรียกว่าเป็นน้ำจิ้ม
เราจะไล่จากอันแรกก่อนละกัน อันนี้เนี่ยก็คือเป็นภาพของผมเอง ตอนที่ผมอายุน่าจะไม่กี่ขวบนะ
อ๋อ
น่าจะสามขวบหรือเปล่าสองสามขวบ
น่ารักมาก
ใช่ แล้วก็อันนี้เนี่ยแฟนคลับทำให้ในช่วงวันเกิดของผมเอง
ตอนนั้นเป็นน้องบอมแบมอยู่
ใช่ครับผม
ตอนนั้นเป็นน้องบอมแบม
<laughs> วิ่งเล่นอยู่ในวัดครับผมวัดดอน
โอ้โหอุ้ยแต่แฟนอันนี้คืออ๋อนี่คือแฟนคลับไปตัดต่อ
<laughs> ใช่ใช่จริงๆภาพมันอันเล็กแค่นิดเดียวเองครับผมแต่ว่าแฟนคลับเขาก็เอาไปขยายใหญ่ให้
อ๋อ อ๋ออุ้ยน่ารักมาก
ใช่น่ารักมากผมชอบมาก
อ่ะเรามาเริ่มกันที่สองกล่องนี้ก่อน
สองกล่องนี้นะครับผมก็เป็นช่วงวันเกิดผมเนี่ยแหละ
อ่า
ผมก็จะได้แบบว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเป็นจดหมายนะครับที่แฟนคลับเนี่ยเขาอยากจะเขียนความในใจมาให้ผมก็คือเยอะมากๆบางคนเนี่ยเขาก็จะเขียนมาแบบเป็นไดอารี่แบบนี้แล้วก็จะมีรูปแมวเยอะๆใช่ไหมเพราะว่าแฟนคลับอะชอบให้ผมเป็นแมวชอบให้ผมแบบเมียวเมียว
โอ้โห อ่า เออทุกคนต้องบอกว่ามันเยอะมากจริงๆเยอะแบบหยิบมาไม่ครบถ้าหยิบครบทุกอันอะ Friend's Day อี พี เนี้ยสามชั่วโมง
<laughs> จริง
สามวันด้วยซ้ำ
ผมก็อ่านหมดเลยนะแบบค่อยๆเปิดอ่านอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่อ่านทุกจดหมายเลยที่แฟนคลับส่งให้ทุกๆครั้งเลยอันนี้แบบ
อุ้ยอันนี้
เขาทำน่ารักมากเลยเป็นแบบ Bommu's Chips ก็คือเป็นแบบ
เหมือน ชิปเป็นเหมือนมันฝรั่ง
มันฝรั่งแล้วก็มีเขียน nutrition facts ด้วยนะเขียนว่าทำมาจากอะไรบ้างนี่มี love สิบห้ากรัมมี care สิบเก้ากรัมมี peace สามสิบหกกรัมนี่
โอ้ย
แล้วก็ warning นะ may contain love and positive energy inside นี่
เฮ้ย
แล้วมีของแบบ inter fan ก็มีเขียนมาให้เหมือนกันใช่ก็แบบรู้สึกดีใจมากแบบเขาทำอะไรหลายๆอย่างให้ผมแบบเยอะแยะมากมายเลยส่วนอันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้นี่คือแบบอ่านครบแล้วแล้วก็มีการแบบว่าปิดตายไปเรียบร้อยแล้วครับผมปิดประตูกรแล้วครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทะลักออกมาของหลายๆอย่างที่แฟนคลับให้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบมันมีคุณค่าสำหรับผมมากเลยผมก็จะเอาไปตั้งไว้ตามบ้านตามแบบในห้องนอนของผมตามบันไดอะไรเงี้ยก็จะมีแบบพวกกรอบรูปที่แฟนคลับทำให้มันเป็นแบบเหมือนกำลังใจที่ดีสำหรับผมนะมันทำให้แบบผมแบบมีกำลังในการทำงานต่อๆไปอะไรเงี้ย
ปิดประตูกลอน อืม อันนี้ละอันนี้พี่บุ๊คสะดุดตามากเลยอันนี้
อ่าอันนี้ให้ทายครับว่าเป็นอะไร
ที่ขายลอตเตอรี่
เฮ้ย
จริงเหรออันนี้เป็นที่ขายลอตเตอรี่เหรอเอ้ยก็เหมือนอยู่นะ
ถูกต้องนะครับ
จริงเหรอ
จริง
มันคือเปิดยังไงอะพี่บอม
พี่ปิวลองเปิดดูครับ
โอ้ยา
ตึง <laughs> โอ้ถ้าเกิดผมถูกนี่แบบ
เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ลอตเตอรี่จริงปะ
ผมรวยเลยนะ จริงของจริง
เฮ้ยอันนี้ตรวจรางวัลยัง
แม่น่าจะตรวจแล้วครับผมแม่แม่น่าจะตรวจ
แม่ อันนี้เป็นไรพี่บอมแอบส่องก่อน
อ่า
อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่แบบนี้เหมือนกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ไม่ใช่จะแยกเอาไว้
เออเขามาทุกรูปแบบเลยอันนี้เป็นต้องเรียกว่าเป็นแบบอุปปะ
อุ๊บ
ต่างๆเป็นพวกแอสเซสซเฮ้
อันนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งผมมีกล่องแบบนี้อีกที่บ้านอีกประมาณ
ย
สองสาม กล่องอะที่เป็นแบบกำไลเป็นสร้อยคอน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยครับผม
Give away น่า รักมาก
Give away ใช่ ของพวกนี้เนี่ยเวลาผมไปอีเวนต์ไปออกงานนะก็จะหยิบมา mix หยิบมาใส่ตลอดแฟนคลับก็จะเห็นว่าแบบอุ้ยของชิ้นเล็กๆที่แบบเออเขาให้มาผมเอามาใส่จริงๆนะมีแต่แบบของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยครับผม
อ๋อ พี่บอมใส่ อุ้ยน่ารักจริงอ่ะทุกคน
ผมว่าจะเปิดร้านแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยทุกคนน่ารักมากคือทุกอันมีชื่อแบบอ่ะไม่ตัว
เออ
B ใช่ป่ะก็เป็นบอมมู
ใช่
ต้องใช้คำว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
ส่วนเล็กน้อยมาก
ถือว่าเป็นการอวดแฟนคลับไปด้วยเลยนะว่าทุกคนที่ส่งมาให้พี่บอมอ่ะพี่บอมเก็บพี่บอมอ่านแล้วก็พี่บอมใส่ใจอุ้ยประทับใจ
และพี่บอมขายด้วยครับผม
โอ้ ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่บอม
โอเคครับ sorry นะครับผมขอเล่าเรื่องหนึ่งได้ไหม
เออ ได้
เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีช่างซ่อมแอร์เขามาซ่อมแอร์ที่บ้านผม แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็มองไปมองมาในบ้าน เขาก็เห็นว่าแบบมีไอ้หน้าคนเนี้ยเต็มบ้านไปหมดเลยตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นสามใช่ไหมเขาก็เลยมาถามแม่ผมว่าเจ๊เจ๊บ้านหลังนี้มีดาราด้วยเหรอ <laughs> อยู่บ้านผมก็แบบแต่งตัวแบบธรรมดาแล้วก็แบบใส่แว่นด้วย
อ่า
แล้วก็มัดจุกด้วย เขาก็แบบอาจจะจำไม่ได้ว่าเป็นผม
ไม่ได้
แต่ผมก็เดินอยู่ในบ้านนี่แหละ แต่ว่าแม่ผมเขาก็แบบฉลาดตอบมาก
แม่ตอบว่า
แม่ตอบว่า อ๋อหลาน อ๋อหลาน <laughs> แบบ safe safe ไง อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยที่มอบแต่สิ่งที่แบบดีๆ ให้กับผม แบบอยากให้ผมรู้สึกมั่นใจ อยากให้ผมรู้สึกดี เหมือนให้พลังที่ดีๆกับผมตลอดเลยทั้งๆที่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยผมกับแฟนคลับเราอาจจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเท่านั้นเอง แต่อืม เออพูดแล้วซึ้งอ่ะ
เอายังไงล่ะอยากแฟนคลับเราฟังแบบ
อืมผมรู้สึกขอบคุณทุกๆคนเลยที่คิดถึงผมแล้วก็อยากเห็นผมแบบไปได้ดีในวงการบันเทิงเนี่ยผมรู้สึกดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆครับผม
ฮึบ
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 ฮึบ <laughs> โอ้ เพิ่งเริ่มเอง ใช่แต่แบบรู้สึกขอบคุณจริง ๆ แบบไม่คิดเลยว่าเออวันนี้ผมจะมีวันนี้ที่แบบทุกคนคอยรักคอย support เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเนี่ยช่วงปลายปีนี้ผมก็เหมือนเตรียมตัวเตรียมอะไรบางอย่าง เพื่อจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเหมือนกัน
ซึ่งวันนี้เราจะมาบ้านเพื่อนเราจะมานั่งเฉยๆพูดคุยกันมันก็ใช่เรื่องเราต้องมีกิจกรรมทำสักหน่อยเดี๋ยวเราเข้าช่วงหาทำค่ะ อ่ะมาเมื่อกี้พี่บอมก็พูดออกมาแล้วแล้วเชื่อว่าหลายคนอาจจะได้มีการแบบเห็นไปแล้วว่าพี่บอมเนี่ยปล่อยอะไรออกไปบ้าง
สิ่งที่ผมได้ปล่อยออกไปแล้วเนี่ย ก็คือ Caramel Candy เพลงซิงเกิลแรกของผมเองครับ
Caramel candy เธอหวานพอดีกับใจ แค่มีเธอแค่มีเธอเท่านั้นก็พร้อมจะละลาย
ถ้าพี่บอมร้อง Caramel Candy ได้วันนี้พี่ปิวก็ต้องร้อง Caramel Candy ได้
แน่นอนครับผม
เลยเหรอเธอเชื่อใจฉันขนาดเลยเหรอ
เชื่อใจ
<laughs>
<laughs> มาเดี๋ยวผมจะลองท่อนฮุกให้ฟังครั้งหนึ่งก่อนละกัน Caramel Candy เธอหวานพอดีกับใจ แค่มีเธอแค่มีเธอเท่านั้น ก็พร้อมจะละลายเพราะเธอเข้ามาเติมเต็ม ส่วนที่ฉันเคยขาดไป You've got the best of me ฉันแทบจะละลายให้เธอ
หวานฉ่ำ
ต้องบอกก่อนว่าท่าเต้นนี้เนี่ยผมคิดกับพี่ชายผมเมื่อคืนนี้
จริงเหรอ
จริง
ดูจากเพลงแล้วคิดว่าร้องเนี่ยอาจจะไม่ไหวแต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีท่าเต้น
ได้แต่ว่าท่อนฮุกอะมันจะยาวนิดนึงเอาเป็นท่อนฮุกแรกละกัน
อ่ะ
อย่างแรกนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็น draft แรกนะครับไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตหรือเปล่าเริ่มแรกนะครับก็
Caramel
คารา เมล
Candy
Candy ตึก
เธอหวาน
เธอหวาน
พอดีเอ้ยเธอหวานพอดี
เธอหวานพอดี
กับใจ
กับใจเธอหวานพอดีกับใจ
แค่มีเธอ
แค่มีเธอแมวสุด
แค่มีเธอ
แค่มีเธอ
เท่านั้น
เท่านั้น
ก็พร้อม
ก็พร้อม
จะ
จะ
ละลา
ละลาย
ย
เอ๊
สมองตอนนี้ละลายไปแล้ว
ละลายไปแล้ว <laughs> มาครับผมจากที่ได้ซ้อมไปเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้เรามาทำ mission กันดีกว่าว่าคุณปิวของเราเนี่ยเขาจะเต้น Caramel Candy ได้หรือเปล่ามา
มา
พร้อมไหมครับผม
ตอบว่าอะไรได้บ้างตอนนี้
ต้องพร้อมอย่างเดียวแล้วครับผม
พร้อมถ้าตอบว่าพร้อมก็ต้องพ่ร้อมมา
นี Caramel Candy เธอหวานพอดีกับใจแค่มีเธอแค่มีเธอเท่านั้นก็พร้อมจะละลาย
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงเดี๋ยวไปเต้น challenge ให้ดูอ่า
อ่า
ซึ่งตอนนี้
ซึ่งตอนเปลี่ยนไปแล้วอาจจะไม่ใช่ท่านี้แล้ว
ให้พี่บอมในฐานะเจ้าของเพลงให้คะแนน
<laughs> ผมให้ สิบเต็มสิบไปเลยครับ
บอกเลยว่ารับท่ามาได้เลยแหละ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นคนแรกของโลกเลยนะครับผมที่ได้เต้น challenge นี้ครับผม
โอ้ เธอต้องเรียกว่าเป็นคนแรกของ
โลก
โลกนี้เลยจบลงไปแล้วกับช่วงหาทำค่ะ
เย้
โอ้ยสนุกสนานกับพี่บอมเป็นไงบ้างละลายพฤติกรรมเรียบร้อย
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มต้นเองเหรอครับเนี่ย
นี่เพิ่งเริ่มต้นนี่แค่ละลายพฤติกรรมเท่านั้นเอง
โอ้โหผมชักจะเริ่มเหนื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าใช้ energy เยอะมากเลย
รายการที่ใช้ energy เยอะเข้าสู่ช่วงไม่ใช่เพื่อนไม่กล้าถามนะแก มาบ้านเพื่อนทั้งทีก็ต้องแบบเออคุยกันหน่อยอยากถามพี่บอมเลยก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าจะให้นิยามความเป็นแบบบอมธนวัฒน์เราเป็นคนยังไงอะไรยังไงให้คนรู้จักเรามากขึ้น
โอ้นิยามได้หลายแบบมากเลยอ่ะใช่นิยามว่าเป็นมนุษย์เป็ดก็ได้
จริงเหรอ เป็นมนุษย์เป็ด
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเป็ดอะรู้สึกว่าแบบไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งแบบสุดๆแต่คิดว่าทำอะไรได้หลายๆอย่างการแสดงก็พอได้นะร้องเพลงก็พอได้นะเต้นก็พอได้นะแต่ถามว่าโหเก่งที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่เนี่ยแหละไม่เก่งมากแต่ก็เอาตัวรอดได้เรื่อยๆถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของการแสดงอะเราก็จะอินกับสิ่งนั้นมากๆเลยแล้วเราก็จะแบบโฟกัสกับแค่สิ่งนั้นๆแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยพอได้มาทำเพลงใช่ไหมก็โอ้โหโฟกัสมากแบบนั่งหา
อืม อาร์ต อืม
ref เพลงแบบเยอะแยะมากมายแบบเกาหลีญี่ปุ่นแบบฟัง western อะไรเงี้ยแบบคือเพื่อจะหาสไตล์เพลงของตัวเองให้ได้ก็จะอินกับตรงนี้ไปเลย
อ่า
สมมติถ้าพี่แพรไปถามแล้วพี่ปิวก็ไปถาม คนรอบตัวเราอะเขาจะบอกว่าบอมธนวัฒน์เนี่ยเป็นคนแบบไหนอะ
บอมธนวัฒน์เป็นคนยังไงคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เพื่อนแบบรู้สึกว่าเออมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละหยวนหยวนมันไป
หมายความว่าไง
<laughs> เป็นแบบเออหยวนหยวนมันไปเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เพื่อนเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนเป็นแบบกลุ่มเล็กๆอะไรเงี้ยมากกว่าเหมือนเวลาเพื่อนจะชวนไปทำนู่นทำนี่หรือพาไปเจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเข้าใจในตัวผมว่ามันจะมีหนึ่งคนในกลุ่มเนี้ยที่มันไม่ค่อย
อืม
<laughs> เข้าร่วมให้ไปดื่มก็อ่ะไม่ไป
อืม
ให้แบบพาไปเจอเพื่อนคนใหม่ๆก็อ่ะไม่ไปก็อ่ะไอคนนี้หยวนหยวนมันไปก่อนละกันอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าอยากรู้ว่าแล้วทำไมเราถึงเวลาเพื่อนชวนเราถึงไม่ไป
ผมเป็นคนที่แบบติดบ้านแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันโหวกเวกโวยวายอะไรเงี้ยแบบสมมติถ้าเพื่อนชวนไปเหมือนสถานที่กลางคืนอะไรเงี้ยเขาจะรู้เลยว่าแบบไอ้นี่ไม่ไปแน่นอน
อืม บอมธนวัฒน์ไม่ไป
บอมธนวัฒน์ไม่ไปแน่นอนเชิญมันกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่น้องพูดว่าไม่ชอบโวกเวกโวยวายอันนี้ถือว่าโวกเวกโวยวายปะ
<laughs> ไม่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 อันนี้มันไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่แบบอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเสียงดังแบบแสงสีเยอะมันแบบวูบวับวูบวับอะไรเงี้ยเราก็แบบ
เสียงดังหมายถึงว่าเสียงดัง เราเป็นเหมือนกันเลยคือทุกคนเห็นว่าพี่เป็นคน energy แบบนี้ใช่ปะแต่พี่ไม่ไปที่เที่ยวกลางคืนเพราะว่าแบบ
อืม
เหมือนเสียงดังแล้วเหมือนเราต้องตะโกน
อืมอืมอืมใช่ผมจะชอบไปที่ที่แบบสงบสงบแบบ
คุยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ร้านอาหารคนน้อยๆหรือแบบร้านคาเฟ่
อ่า
หรือไม่ก็อ่ะไปดูหนังอะไรอย่างนี้มากกว่าก็คือแค่นั้นเนี่ยแหละคือ safe zone ของบอมบอมมันได้ประมาณนี้
พื้นที่ปลอดภัยได้ประมาณนี้ถ้าสมมติว่ามีกิจกรรมที่มากกว่านี้บอมมูอาจจะ
<laughs> ใช่ แล้วบอมบอมจะไม่ไป
ไม่ไปและเพื่อนก็จะบอกว่าหยวนหยวน
<laughs> หยวนหยวนไปหยวนหยวนไปคนนี้
กลับมาในความของความเป็นเพื่อนดีกว่า
อืม
เมื่อกี้เราถามแล้วว่าเพื่อนจะมองบอมยังไงเนาะคราวนี้พี่อูอยากรู้ว่าแล้วถ้าบอมมองตัวเองหรอว่าถ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยเรามักจะเป็นใครหรือเรามีบทบาทในกลุ่มเพื่อนสนิทของเรายังไง
อืม ผมเนี่ยคือเป็นผู้ตามครับผม
เป็นผู้ตามยังไง
<laughs> เป็นผู้ตามผู้ติดตามก็คือสมมติ plan ไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบเฮ้ย plan เลยจัดการเลยเดี๋ยวเราแบบเราไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบติดตามอย่างเดียวแบบไม่มีปากไม่มีเสียงคือเพื่อนก็จะแบบไปตรงนี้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 นะแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินที่นี่ที่นี่ที่นี่ผมก็จะแบบโอเคได้ไปเลยผมแบบไม่ออกความคิดเห็นอะไรทั้งนั้นแบบติดตามอย่างเดียว
เป็นผู้ตามที่ดี
ผู้ตามที่ดีครับผมใช่แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยก็คือปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยเขาคุยกันไปเราก็แบบฟังแล้วก็ยิ้มยิ้มหัวเราะไป
อ่าแปลว่า น่าจะเป็นสมาชิกที่อ่านแล้วไม่ตอบด้วยถ้าเป็นผู้ฟังที่ดี
แต่รู้ทุกเรื่อง
<laughs> อาจจะใช่
แต่รู้ทุกอย่างนะ
แต่ว่ารู้ทุกอย่าง
<laughs> แต่รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง
ในมุมของเพื่อนเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเรามีกลุ่มที่เราสนิทอยู่พี่อยากรู้ว่าแล้วคนแบบไหนที่พี่บอมรู้สึกว่าแบบดึงดูดมาเป็นแบบเป็นคนนี้แหละเป็นเพื่อนสนิทเราคนนี้คือแบบอ๋อเราอยู่กับคนแบบนี้ได้
อื
เออ
ม
จะเป็นคนประเภทไหน
เป็นแบบไหน
ส่วนใหญ่เพื่อนผมจะคล้ายๆผมเลยจะแบบ feel แบบไม่ได้ adventure มากจะเป็น feel แบบเออเนี่ยไปเข้าวัดไหมไปแบบไปร้านคาเฟ่ไหมแนวแนวนี้หมดเลยจะ
น้องบอกว่าน้อยคนในวัยนี้ที่เรามักจะชวนกันไป
<laughs> ในวัยนี้
คนอื่นอาจจะมีกิจกรรมอื่น แต่ว่ากลุ่มเราเน้นกันไปที่ สมมติวันหยุดวันเสาร์นี้เราไปไหนกันดีในส่วนของไหว้พระเก้าวัด มันเคยเกิดขึ้นจริงไหม
<laughs> มันเคยเกิดขึ้นแต่ว่าแค่สามวัดนะครับผม
อ๋อ อยากรู้ว่าแล้วอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบเนิบทุกอย่างแบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตเรียบง่าย เราเคยมีเรื่องที่เราแบบโกรธกับเพื่อนไหม
<laughs> เอาตรงนะไม่มีเลย
จริงเหรอ
ไม่มีเลยผมกับเพื่อนอย่างที่บอกแบบส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์แบบเย็นๆคุยกันเรื่องแบบสัพเพเหระทั่วไปมันไม่ได้แบบมีเรื่องอะไรที่แบบอยู่ดีๆจะแบบเอ้ยคนนี้แบบทำไมไม่ถูกใจเราเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยมีเพราะว่าเพื่อนเราก็จะสไตล์คล้ายๆเราหมดเลย
อ่า
ใช่
งอนมีไหม
งอนเหรองอนอาจจะมีบ้างมีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบโกรธแบบโอ้ยโกรธคนนี้แบบไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยไม่มี
หรอ คือจริงๆต้องบอกว่าทีมงานอะคิดคำถามหนึ่งมาคือแล้วเรามีเรื่องพีคๆที่เคยทำไหมซึ่งกลุ่มนี้ดูเป็นกลุ่มที่แบบ
สวดมนต์ข้ามปี
ส่วนมนต์ข้ามปี
<laughs> พีคเลยอันนี้
ผมอะทำกระเป๋าหายแล้วในกระเป๋าอะมีกุญแจหอเพราะว่าตอนนั้นผมเรียนมหาลัยใช่ไหมแล้วห้องผมอะอยู่ชั้นสองห้องเพื่อนอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนแบบผมไม่รู้ผมจะทำยังไงผมเข้าห้องไม่ได้แต่ว่าห้องผมอะมันเปิดหน้าต่างไว้อยู่แต่ว่าไม่สามารถเข้าจากประตูได้ใช่ไหมเพราะว่าผมไม่มีกุญแจเขาก็เลย
อืม อย่าบอกว่า
ทำการปีนครับผมปีนเป็นสไปเดอร์แมนเลยอะแบบเกาะตรงนู้นเกาะตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนแบบถึงชั้นสองอะแล้วก็แบบเข้าหน้าต่างไปแล้วก็ไปเปิดประตูให้ผม
โอ้โห
ใช่แบบลงทุนมากแล้วผมแบบเฮ้ยแบบกลัวมากว่าเขาจะตกลงมาถ้าตกลงมาตายนี่ผมแบบแย่เลยนะเนี่ย
เขาปีนพี่พี่บอมทำอะไรอยู่
ปีนเลยปีนเลยปีนเลย
สู้ อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องเพื่อนแล้ววันนี้ขอมี mission เล็กๆดีกว่าให้พี่บอม
อ่า
วันนี้พี่จะให้พี่บอมโทรหาเพื่อน
อ่า
สามครั้งโดยที่จะแบ่งงี้ว่าครั้งที่หนึ่งขอให้เป็นเพื่อนที่เราคิดว่าโอ้โหโทรไปแล้วบักเคยรับเลยสิบวิแล้วอ่ะคนนี้ก็ยังไม่รับโทรศัพท์
<laughs> อ
แปลว่าเรารู้ใจเพื่อนจริงว่าถ้าด่วนนะไม่ใช่คนนี้แน่นอนที่เราจะโทรหาอันนี้คือคนที่หนึ่งเช็คว่าเรารู้ใจเพื่อนเราจริงไหมคนที่สองคือเป็นคนที่โทรปุ๊บไม่ถึงสามวิหรือไม่ถึงสองตืดเนี่ยรับเลยคนนี้คือแบบ
ืม
standby รอคนนี้คือแบบถ้าเราโทรปุ๊บนี่คือที่พึ่งอ่านี่คือที่ออกนะ และอันสุดท้ายเดี๋ยวค่อยเฉลยเอาสองคนนี้ก่อนเอาสองคนนี้ก่อนโดยที่เกมนี้มีเดิมพันคือถ้าใครแพ้จะต้องทำมีมอีกคนนึงจะคิดมีมไม่ทำอ่า
โอ้
เราเดิมพันกันด้วยมีมข้อแรกก่อนคนที่พี่บอมคิดว่าถ้าโทรหาแล้วเขายังไงก็ไม่รับหรอกคนเนี้ย
ไม่รับหรอกคนเนี้ยมี
สิบวินาที
มีผมมีเขาเนี่ยเป็นเพื่อนของผมเองตั้งแต่สมัยมัธยมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียนแพทย์อยู่ครับผม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่น่าจะ
รับโทรศัพท์
รับสายแน่นอน
โทรเลย
มา
โทรเลยมาตึ๊ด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 เอ๊ะอยู่ไหนนี่
อยู่ไหนนี่คือตอนนี้หายังหาไม่เจอ
<laughs> หาไม่เจอไม่ได้คุยกันนานอ่าโอเค
อ่ากดแล้วค่ะ
มา กี่วินะครับ
สิบ
สิบวิ
นานอยู่นะ ถ้ารับก่อนล่ะ
สิบวิยังอ่ะ
สิบแล้ว
เขาไม่รับหรอกเอ
เอ้ยสิบวิแล้วจริงด้วยอ่ะ
๊
เฮ้ย
เย
เฮ้ย้ ทำไมอ่ะคนนี้แสดงว่าคนนี้ปกติถ้าพี่บอมจะติดต่อกับเขาเราจะติดต่อด้วยอะไร
ติดต่อยากมากเพราะว่าแบบเขาจะทำงานในโรงพยาบาลด้วย
อ่า
เหมือนแบบฝึกอะไรเงี้ยฝึกในโรงพยาบาล
แสดงว่าอันนี้ mission เป็นนี้พี่บอม
ได้ไปหนึ่งคะแนน้
เย
ขนลุกแล้วขนลุกแล้วว่าฉันจะต้องเป็นคนทำมีมคนที่สองนี่แหละที่วัดใจกันเลยว่าสามวิหรือประมาณสองตืด
ต้องรับ
สองตืด
ต้องรับเออ
รับแน่
รับแน่ถ้าโทรไปปุ๊บสามวิรับแน่
แล้วถ้าเขารับอะผมจะพูดว่าอะไรอะ
ถ้าเขาบอกสาระแน่
ขอบคุณนะ
<laughs>
ถ้าเขารับก็บอกว่าขอบใจนะ
ขอบใจนะ
เออเดี๋ยวโทรกลับเอ้ยไม่เดี๋ยวก็บอกเออเออเขาจะนะ
<laughs> อุ้ย
มา
ยากมากเลยอ่ะเพราะว่าวัยผมเนี่ยเพื่อนๆเขาก็จะทำงานกันหมดแล้วคนที่แบบจะรับเลยเหรอโอเคมา
อ่ะคนนี้เป็นใครพี่มอมคนนั้นคือ
คนนั้นก็คือคุณจีนี่พักศิลปินจากค่ายยับที่มา feat ในเพลง Caramel Candy ของผมนั่นเอง
อ๋อ
เฮ้ย ฮัลโหลครับ
ว่าไง
จีนี่ <laughs> อ๋อพอดีว่าอยู่ในรายการครับผมเลยโทรมาหาคนที่จะรับสายได้เร็วก็เลยโทรหาจีนี่ซึ่งก็
ว่าไงเหรอ What?
เออเหมือนมา <laughs> feat ในเพลงใหม่ของผมอันนี้กำลัง spoil อยู่กำลัง spoil อยู่
อ้าวสวัสดีค่ะ
ช็อก สวัสดีค่ะตอนนี้กำลังช็อกอยู่ว่ามันมีด้วยหรอที่สามารถที่จะรับสายได้ภายในไม่ถึงห้าวินาทีเป็น challenge ที่ยากมากสวัสดีค่ะ ซึ่งแบบตอนแรกบอมถามว่าแบบเอ๊ะถ้ารับแล้วจะต้องพูดว่าอะไรดีนะก็เลยบอกว่าพูดว่าสวัสดีขอบคุณแต่คือไม่คิดว่าจะมีคนรับทันภายในห้าวินาทีจริงๆเมื่อกี้ถ้าสามวิก็ยังทันเลยเมื่อกี้ไม่ถึงสามวิด้วย
อุ้ยรับเร็วมากตกใจเลยอ่ะ
แบบนี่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 เป็นการ เอ้ย เปลี่ยนเสียงก่อน นี่เป็นการทำให้บอมชนะหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะคะ
อันนี้ทำให้บอมชนะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เย้
เย้ โอ
ดิฉันเองคือผู้แพ้ในวันนี้เลยค่ะ
้ จีนี่ครับถ้างั้นเนี่ยขอช่วยฝากขาย Caramel Candy หน่อยได้ไหมครับ
Caramel Candy นะคะ จะเป็นซิงเกิลแรกของบอมนะคะ แล้วก็ถึงจะ feat จีนี่เนี่ย แต่ว่าบอมเนี่ยมีส่วนช่วยในการทำเพลงแล้วก็ออกไอเดียเนี่ยเยอะมากๆเลยหวังว่าแฟนๆทุกคนเนี่ยจะติดตามเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว process กำลัง coming soon มากๆนะคะ ก็รอกันแป๊บเดียวค่ะ
อุ้ย โอเค
เออ
ขอบคุณมากครับจีนี่
ขอบคุณนะคะคุณจินนี
ค่ะ
่
ครับ
ค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
และข้อนี้นะคะ
เฮ้ย
พี่บอมก็ชนะค่ะ mission สำเร็จ
โอ้
เราจะยังต้องเดินไปข้อสุดท้ายไหมคะ
ต้องไปข้อสุดท้ายค่ะ
ต้องไปข้อสุดท้าย
มา
ข้อสุดท้ายอันนี้คือวัดความเป็นเพื่อนแท้ของจริง ดังขึ้นมาเลยวัดความเป็นเพื่อนแท้ของจริง นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะให้พี่บอมโทรหาคนคนหนึ่งอย่างน้อยๆคนนี้จะต้องรับแต่ไม่ต้องรับภายในกี่วินาที แต่ให้พี่บอมเนี่ยชวนเขาบอกว่าเหมือนมาหาพี่บอมหน่อยแล้วให้เขาตอบตกลงว่าอ๋อโอเคมาหาได้ แบบเหมือนแบบเราสมมติวันนี้เราเหงาว่าเราอยากชวนเพื่อนสักคนหนึ่งที่เขาแบบพร้อมที่จะตอบรับมาหาเราเลยอ่ะ
หูผมขอแบบว่าไม่บอกได้ไหมว่าเขาเป็นใคร
เฮ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวขอลองโทรดูก่อน
อ่า
ซึ่งอันนี้พี่บอมแน่ใจเลยเขามาแน่เขาตอบรับแน่
คิดว่าครับ
เริ่มเลย แล้วโทรศัพท์ฉันดังด้วยนึกว่าบอมโทรหาฉัน
รับสิ รับสิ
อ๋อบอมโทรหาพี่บิวเหรอ
<laughs> ใช่
พูดจริง
พูดจริงรับสิ จะชวน รับเร็ว รับ
เธอไม่มีเบอร์ฉันพี่บอม
ลงท้ายด้วยหกใช่ไหม
อันเนี้ยใครก็ไม่รู้ยังรับไม่ได้
ลองรับสิ
ลองรับสิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ จะชวนให้มาหาหน่อยอะครับ มาได้ไหม มาได้สิใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน พี่บอมมีเบอร์ฉันได้ยังไง
เย้
คืออันนี้ใช้คำว่าไม่ชวนแต่ใช้คำว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนี่
แล้ววันนี้เธอเป็นเพื่อนเขาไงวันนี้
ใช่ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไงวันนี้ เพราะฉะนั้นผมชวนสำเร็จใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
เย้ เป็นไงช็อกช็อกช็อกยังไม่เชื่อ
เธอไปคุยกับใครมาพี่บอม
<laughs> อ้าวผมมีการแบบเตรียมการมาเรียบร้อย
เตรียมบอกแล้วบอก
เป็นแผนของผมเอง
ก็ว่า เอ๊ะทำไมไม่บอกว่าใคร
สุดยอดครับผม
แล้วคนที่โดนทำโทษคือใครคะบอม
ก็ต้องเป็นคุณปิวนั่นเอง
เพราะฉะนั้นนะคะชัยชนะที่คุณได้มาด้วยการใช้ความฉลาดในวันนี้นะคุณบอม เชิญสำเร็จโทษคนข้างๆเลยค่ะ
อืมช่วงนี้เนี่ยผมจะอยู่ในคอนเซปต์ของ
ใช้กล้องไหนคะ
Caramel Candy อะไรที่มันเป็นหวานๆใช่ไหมครับผม คนเนี่ยชอบบอกว่าผมเป็นแมว ถ้างั้นเนี่ยผมขอผสมเลย ขอเป็นแมวแบบหวานเจี๊ยบได้ไหมครับผม
แมวแบบหวานเจี๊ยบ
ใช่
เอาแมวก่อนนะแมวแมวต้อง
อ่าแล้วหวานเจี๊ยบล่ะ
เหมือนเจ็บขา
<laughs> เอาแบบนี้ไหม
เออ
เอาเสียงด้วยสิ เอาเสียงแบบเมียวเมียวอ้อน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 
เอาเสียงด้วย พี่บอม ได้เลย ปกติเคยแกล้งแต่น้องวันนี้โดนน้องแกล้งอ่ะได้หนึ่งสองสาม
เอ้ยเก่งมาก สุดยอด
คราวที่แล้วเราทำเขาไว้เยอะ
<laughs>
อ่าถือว่าภารกิจสำเร็จค่ะ
เย
อุ้ยสุดท้ายนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่บอมมากๆเลยที่วันนี้มาเป็นเพื่อนพี่บิวในวันนี้เนาะมาสนุกกันใน
้
Friend's Day เพื่อนกันวันหนึ่งนะคะ
ครับผม
อ่ะไหนๆก่อนที่พี่บอมจะไปอยากให้พี่บอมฝากผลงานดีกว่าว่าช่วงที่ออนเนี่ยเพลงน่าจะออกไปแล้วแต่อยากให้พี่บอมฝากนิดนึงดีกว่าว่าเราสามารถติดตามพี่บอมยังไงได้บ้างรวมถึงผลงานพี่บอมด้วย
ครับผม สามารถติดตามนะครับซิงเกิลใหม่ของผมนะครับ Caramel Candy ได้ทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับผมจะฟังในเอ่อ Spotify ก็ได้ ฟังใน YouTube ก็ได้ ฟังใน Joox ก็ได้นะครับผมก็ฝากติดตาม Caramel Candy แล้วก็เล่น Challenge กันเยอะๆนะครับ
อ่าฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครั บ
Caramel Candy นะคะทุกคน ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ อี พี หน้าจะเป็นใครที่มานั่งพูดคุยกับปิวที่บ้าน สามารถติดตามดูได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่มากมากๆเลย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย